งชาวลัคนาราศีพิจิก นะมีใครลัคนาราศีพิจิกบ้างใครนะครับเนี่ยคุณเก๋ดีเราอาจารย์เล่นกีตาร์โชว์เลยครับโอ้ขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้ผมนิ้วดีขึ้นอีกนิดนึงนะนิ้วยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่เลยลัคนาราศีพิจิกเอาคุณเปิ้ลชอบลัคนาพิจิกเหรอคะ คุณเปิ้ลชอบลัคนาพิจิกนะอือหือ คุณเจ๋งก็พิจิกนะฮะคุณพลอยพิจิกก็พิจิกเยอะไว้พิจิตมาแล้วพิจิตพิจิต ใครเนี่ยคุณอั๋นบาลานซ์โอ้ยพิจิตมาแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งชัยนาทกับชัยภูมิต้องมาแน่แน่ นะ ลัคนาราศีพิจิก กับดาวพุธที่ขยับย้าย นะครับเพิ่งย้ายนี่แหละย้ายไปอยู่กับดาวเสาร์ คำพยากรณ์ทั้งหมดตรงนี้ท่านใดเข้ามาแล้วฟังไม่ทัน ไปฟังย้อนหลังได้ทางแอปสีแดง นะครับไปฟังย้อนหลังได้เลยทางแอปสีแดงนะ ฟังให้ฉ่ำไปเลยนะฮะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวพุธนั้นมาจากเรือนลาภ หรือว่าเรือนลาภะก็ได้จะเรียกลาภะก็ได้ไม่ผิดนัก นะครับ แล้วก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งไปได้ตำแหน่งเป็นคู่สมพล คุณนะครับมีโอกาสจะได้ลาภผลที่ดี นะครับจากลูกค้าเก่าๆคนเก่าๆที่เราเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้ ลูกค้าเก่าๆที่เคยดีลกันไว้แล้วห่างหายไปเขาก็ไม่ได้ติดต่อเราเราก็ไม่กล้าติดต่อเขา มีโอกาสที่จะนะฮะมีโอกาสที่จะติดต่อกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเราติดต่อเขาหรือเขาติดต่อเราล้วนแล้วเป็นไปได้ทั้งสิ้น นะฮะนะครับขอบคุณดอกกุหลาบนะคุณเปิ้ล นะฮะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีพิจิก ถ้าถามซินแสหมิงแล้วดูจากดาวอื่นๆประกอบด้วยไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ที่ไปเป็นมหาอุด ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการงานที่ไปโยกหน้าชาวลัคนาราศีพิจิกดาวพฤหัสที่เล็งลัคนามาก่อนหน้านี้ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่การงานจะขยับดีขึ้น นะครับหลังจากที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมึนในเรื่องการเงินมา มึนแบบรายรับรายจ่ายไม่ค่อยสัมพันธ์กัน หรือบางครั้งอาจจะหมายถึงการที่เราบริหารการเงินไม่ดีเท่าที่ควรก็ไม่ผิดนัก แต่เอาเธอมันผ่านไปแล้ว นะดาวพุธก็ขยับแล้วขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับช่วงนี้ นะ คุยหา connection ที่ดีกับคนที่เป็นคนเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ นะครับ เออ นะฮะ นะ อะไรเนี่ย ใช่ค่ะ รายจ่ายเยอะ อ๋อ รายจ่ายเยอะ ผมไม่อ่านเป็นเยอะ เห็นใส่สระอามานะคุณเปิ้ลนะ แล้วก็งงว่ารายจ่ายเยอะคืออะไรวะ รายจ่ายเยอะ ใช่ไหมคะ อ่านให้แล้วนะคะ แหม มีใครรายจ่ายเยอะอีกไหมอ่ะ ฮะ ในเนี้ย ฮะ ไม่มีแล้วนะ โอเค นะ <laughs> มุกมุกแน่แน่ นะครับ ดูแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวพุธที่ขยับตรงนี้นะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะ ระวังมิจฉาชีพ ไอ้ชาวพิจิกช่วงนี้ระวังมิจฉาชีพนะเว้ย คือพุธย้ายไปอยู่กับเสาร์ก็จริง แต่มันไปอยู่ในเรือนราหู ซึ่งอีพุธกับราหูไม่ถูกกัน ระวังมิจฉาชีพ นะ ระวังมันจะมาชวนทำโน่นทำนี่ หรือหลอกให้โอน หรืออะไรดูให้รอบคอบนะ ชาวพิจิกนะ เออ เข้าใจไหมคะ นะ